สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวค็อปอีกเช่นเก่าเช่นเคยจ้าพี่น้อง มาจ้า ยังบ่แล้วกับข้าวปุ้นนะคะพี่น้อง ยังอยากกินขนมจีนอยู่นะคะ แซ่บๆ เลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานไก่จ้า วันนี้ กินแต่ขนมจีน
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน มาพ้อกับบ่าวรัฐคือเก่า
แซ่บๆ เลยค่ะ
มาครับพี่น้อง วันนี้มากินขนมจีนเด้อ คำนี้พี่น้องแซ่บๆ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่เลยครับพี่น้องเด้อ มามามาแซ่บๆ บ่หลายอย่าห่างกับบ่าวรัฐ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้บ่าวรัฐเด้อครับพี่น้อง เผ็ดๆ แซ่บๆ เลย บ่าวรัฐก็บ่ได้กินน้อยเลยครับ 1 กิโล 2 กิโลพุ้นแหละเนี่ย พริกสดกะปิ เอามา เลือกกินส่ำนี้แหละ บ่าวรัฐก็บ่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้บ่าวรัฐคือเก่า
กะปิ
นี่แซ่บๆ เลย
แซ่บๆ เลยค่ะ
แซ่บ
แซ่บค่ะ แซ่บๆ จี๊ดจ๊าดเลยค่ะ เผ็ดนะคะพี่น้อง เผ็ดค่ะ
ของมันเข้ากัน ขนมจีนกับกินกะปิ อร่อย
แซ่บๆ เลยค่ะ มากินนำกันเลยจ้า เนื้อหมูจ้ะ ใส่ขาหมูตุ๋นนำนะจ๊ะ
เผ็ดขนาด
แซ่บๆ เลยค่ะ
ใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่หรือว่า
ใบแมงลัก
ใบแมงลักครับ ภาษาไทยเขาเอิ้นใบแมงลัก
กัดหลายบ่ได้จ้ะพี่น้อง เผ็ดค่ะ
กินอย่างอื่นก็บ่คือกินซอยจุ๊นะพี่น้องเนาะ กินซอยจุ๊ผัดโคคัก
แซ่บคือกันละจ้า
มา แซ่บๆ คือเก่า คำใหญ่เลย
แซ่บๆ ค่ะ เลือดจ้ะ
ข้าวปุ้นมันคาวพี่น้อง บ่าวรัตก็เลยคีบบ่ค่อยเป็นปานใด บ่าวรัตก็เลยใส่บ่วง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใส่ช้อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวคอมเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย